สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เหมียวกับน้องนัทนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้ว
อืมไม่เจอมาเจอกันอีกแล้วหายไปนานเลย
เจอกันอีกแล้วหายไปนานเลยนะคะ
หายนานเลยครับพี่เหมียว
ห่างหายไปไง ธุรกิจยุ่งเหยิง ช่วงนี้ก็จะโอนอย่างเดียวนะคะ ไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยว่างมาออกมา มา มาไลฟ์ วันนี้มีอะไรมาฝากคะน้องนัท
เป็น เป็นที่นาเป็นที่นาเป็นที่ดินเนาะที่มันเหมาะกับบ้านสวนคนที่
ที่นาที่ดิน
ใช่ที่เหมาะ
เหมาะทำบ้านสวนเนาะ
ใช่ครับ เป็นสเปคแบบ คนที่หาที่ดินทำบ้านสวน
ค่ะ แถวไหนคะ
จะเหมาะ
โซนไหนคะ
ของผมเป็นโซนหนองมะนาวครับ
อ๋อ บ้านหนองมะนาว
ใช่แล้วของพี่เหมียวครับ
ของพี่อยู่หนองแก
อ๋อหนองเหมือนกันเลย
หนองเหมือนกันเลย คนละหนองนะคะเราไปคนละหนอง
ละหนอง
ของพี่อยู่หนองแก วันนี้มี มี มีที่ดินแปลงสวย เป็นแบบทำบ้านสวน เหมาะทำบ้านสวนเหมือนกัน
<laughs> ครับ
เหมาะทำสวนก็ได้ ทำเกษตรพอเพียงก็ได้
อืม
เพราะว่ามันสามไร่กว่า เกือบสี่ไร่
ครับ
เกือบสี่ไร่ โซนใกล้เมือง
อยู่โซนใกล้เมืองนะครับ
ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ใช่ เมื่อวานไปดูมาแล้วบรรยากาศดี เขามีบ่อเลี้ยงปลาด้วย
ครับ
ขุดบ่อเหมือนเอาไว้ทำนานะคะ แต่เขาก็ปล่อยปลาด้วยปลาเยอะมาก
อืม
ใช่ค่ะ ไปนั่งดูปลาอยู่เมื่อวาน
เป็นเป็นเป็นบ่อปลาในพื้นที่ของที่ดินแปลงนี้
ใช่ค่ะ เป็นบ่อปลาในพื้นที่แปลงนี้ แล้วก็อยู่ด้านหลังแปลงนี้มี มีเป็นสระน้ำสาธารณะอีกขนาดใหญ่ น่าจะสักประมาณ
อืม
เกือบสิบไร่อะค่ะ
โอ้
สระน้ำ ใช่ค่ะ บรรยากาศดี ลมเย็นสบาย
ครับ
ติดกันเลย ติดกับที่ดินแปลงของเราเลยค่ะ
อืม
แปลงนี้ อ่า งั้นเราจะไปดู ที่ไหนก่อนดี ไป
เอาของพี่เหมียวก่อนก็ได้ครับของแกครับ
หนองแกก่อนเนาะ หนองแกจระแมนะคะ หนองแกจระแม เนื้อที่ สามไร่สามงาน เจ็ดสิบสาม ตารางวา แปลงนี้เลยค่ะ เห็นไหม มีบ่อน้ำ บ่อน้ำด้าน ด้านฝั่ง
ครับ
ฝั่งขวามือเนี่ย ก็จะเป็นบ่อน้ำที่ว่าปลาเยอะๆ แล้วส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านหลังนั้นก็เป็น บ่อน้ำสาธารณะของชาวบ้านของชุมชนใช้ร่วมกันค่ะ
ครับ
ใหญ่มาก
สี่ไร่เกือบสี่ไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แปลงนี้เกือบสี่ไร่
โอ้
หน้า หน้ากว้างก็กว้างด้วยนะคะ หน้ากว้างติดถนนตั้งเจ็ดสิบสี่เมตร
ครับ
ฝั่งด้านติดถนนด้านหน้า ฝั่งด้านติดถนนติดแม่น้ำ เอ้ยติดน้ำด้านหลังเนี่ย
ครับ
ประมาณ ร้อยยี่สิบสาม เมตรเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยติด เจ็ดสิบสี่ เมตรค่ะ ติดถนนด้านหน้า
ขนานขนานขนานถนน
ขนานขนานไปตามถนนถนนเลยค่ะ
อืม
หน้ากว้างมาก
ครับ
ด้านหลังก็กว้างฝั่งกว้างที่ติดติดบ่อน้ำติดสระน้ำฝั่งด้านหลังก็ร้อยยี่สิบสามเมตรใช่ค่ะแปลงนี้เลย บรรยากาศดีสวยมากทำบ้านพักตากอากาศทำบ้านสวนได้สบายมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
ครับ
ค่ะ
เป็นเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำ
ใช่
อืม
ฝั่งด้านข้างก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะคะเป็นทุ่งนา
ครับ ครับ
ยังไม่มียังไม่มีอะไรขึ้นมากมาย
ก็ยังเป็นวิวทุ่งนาอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นวิวทุ่งนาแบบกว้างมากมีแต่ทุ่งนายังไม่ค่อยมีบ้านคนยังไม่มีอะไรมากค่ะแต่ถ้าเกิดว่าถัดขึ้นมาฝั่งถนนนั่นก็จะเริ่มเข้าชุมชนก็จะเป็นแถววัดหนองแกวัดหนองแกเก่านะคะตัวเนี้ยหนองแกเก่าจะอยู่ด้านหลังหนองแกใหม่จะอยู่ติดถนน
ครับ อืม
แจ้งสนิทใช่ไหม
ครับ
ค่ะอยู่ฝั่งไอ้นั้นน่ะฝั่งศาลากลางใหม่
อ๋อ มีมีสองวัดชื่อเดียวกันใหม่กับเก่าใช่ไหม
มีสองวัดชื่อเดียวกันใหม่กับเก่าใช่ค่ะ
เราจากจากจากถนนแจ้งสนิทเนี่ยฮะเข้าเข้ามาเนี่ยประมาณ
ประมาณแปดร้อยเมตรค่ะถึงแปลงนี้ใช่ค่ะไม่ไกลแปดร้อยเมตรเข้าออกได้สองทางนะที่เมื่อวานไปสำรวจมาแต่มันจะมากกว่านั้นแต่ว่าเมื่อวานเพิ่งไปดูแค่สองทาง
โอ้แปดร้อยเมตร เป็นคอน ครับ อืม
ค่ะ ก็แปลงนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้สำหรับสำหรับคนคนที่จะทำโคกหนองนาก็ได้นะตัวนี้เนาะเพราะว่ามีขุดสระน้ำไว้แล้วแล้วก็ทำเกษตรพอเพียงทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวยมากใช่ค่ะ
ครับ คือจากจากแจ้งสนิทมานี่แปดร้อยเมตรอันนี้คือจนจนมาถึงแปลงดินเนี่ยไอเข้าถนนเนี่ยเป็นคอนกรีตไหมครับพี่หรือว่าเป็นถนนดินเลย
อ่าห่างคอนกรีตประมาณร้อยเมตร
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ร้อยเมตรเป็นถนนเป็นดินใช่ไหมครับ
มันจะมันพอห่างมันเข้ามามันจะเป็นสุดคอนกรีตแล้วก็มาเป็นทางดินแล้วก็มาอีกประมาณร้อยเมตร
อืมตรงนั้นมีไฟฟ้าไหมเสาไฟฟ้า
อ่าก็ดึงมาร้อยเมตรเนี่ยค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามันก็จะต่อจากไอ้คอนกรีตพอดีค่ะ
ต้องดึง ดึงมาร้อยเมตรเลยใช่ไหม ครับ
เสาไฟจะสุดที่คอนกรีตพอดีถ้ามองดีๆมันจะมองเห็นเสาไฟตอนที่พี่ฉาย
โอ้เป็น ครับ แปลงนี้สวยครับ
ถ่ายวิดีโอใช่ค่ะ
แปลงนี้สวย
แปลงนี้สวยฮอตมากด้วยนะคะเมื่อวานเพิ่งเพิ่งลงโพสต์เมื่อวานไปไปถ่ายรูปแล้วก็ลงโพสต์ลูกค้าทักมาเยอะมากไม่ต่ำกว่า เกือบสามสิบรายอะค่ะเมื่อวานที่เข้าไปดูแล้วก็ทักเข้ามานะคะ
อืม สามสิบลายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะส่งพิกัดให้ไปดูเลย
ครับ
ค่ะเพราะว่าเจ้าของที่ไม่ได้อยู่แถวนั้น <laughs> เจ้าของที่ไม่ได้อยู่แถวนั้น
<laughs>
ส่งพิกัดให้ไปดูได้เลยนะคะแปลงนี้
แต่แต่ถ้ากลัวหลงก็ติดต่อเราพาไปดูได้เนาะ
ใช่ค่ะถ้ากลัวหลงหรือไปไม่ถูกก็สามารถโทรติดต่อเหมียวได้โทรติดต่อกับทีมงาน WanwarinChannel ได้ทุกคนเลยค่ะ
แปลงนี้น่าจะไม่นานประมาณนั้น
ใช่ค่ะแปลงนี้ราคาไม่แพงด้วยค่ะราคาแค่
ไม่แพงนะครับ
หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน
หนึ่งจุดเจ็ดเฉลี่ยตก
ล้านเจ็ดค่ะเฉลี่ยตกอยู่ที่ไร่ละไม่ถึงห้าแสนเลยค่ะ
โอ
ไม่ถึงสี่แสนห้าด้วยซ้ำประมาณสี่แสนสามกว่าๆต่อรองได้อีกนิดหน่อยค่ะ
้ ฮะ
ต่อรองได้อีกนิดหน่อย
ต่อรองได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะล้านเจ็ดนี่พร้อมโอนนะคะราคานี้โอนให้เลยค่ะ
ครับโอนให้เลยเนาะ
ราคานี้โอนให้เลยมีบ่อปลาอยู่หนึ่งบ่อมีมีบ่อน้ำหนึ่งบ่อแล้วก็
ครับ
ฝั่งด้านหลังเขาก็ถมไม่สูงด้วยนะคะถมไม่สูงจากถนนมากสัก ห้าสิบเซนนี่แหละค่ะประมาณ
โอนผมแค่ห้าสิบเซนก็ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะฝั่งที่ติดถนนนะแต่ถ้าฝั่งที่ติดน้ำก็สูงหน่อยแต่เราเขาไม่ถมอยู่แล้วโดยปกติก็ไม่ถมเพราะว่ามันมัน
ครับ อืม
มัน น้ำมันจะมันจะสูงกว่าน้ำเนาะ
ก็พื้นที่มันสูงกว่าน้ำอยู่แล้วก็คือไม่ต้องถมถมแค่ปรับเป็นที่บ้านอย่างเดียวประมาณนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่เปี่ยวค่ะไม่เปี่ยวก็
เป็น
มีมีชุมชนอยู่ใกล้ชุมชนถือว่าใกล้ชุมชนมากอยู่ค่ะน้องพีถามมาว่าเปี่ยวไหมไม่เปี่ยวนะคะแปลงนี้ใกล้ศาลากลางเหมาะทำบ้านสวน
ครับ
อันเนี้ยแบบความที่เหมียวชอบเนี่ยชอบคือมันมีน้ำอยู่ด้านหลังแล้วก็ บรรยากาศดี
ครับ
ทำบ้านสวนสูงๆหน่อยอะไรเงี้ยหรือทำร้านกาแฟทำร้านอะไรก็น่าจะเหมาะนะคะ
อืม ครับ
ค่ะบรรยากาศดีวิวสวย
ร้านกาแฟ ช่วงนี้กำลังฮิต
ใช่ค่ะ
ร้านกาแฟแนวธรรมชาติ
ปลูกดอกไม้ปลูกอะไรอยู่ริมน้ำริมสระน้ำริมบ่อสวยเลยค่ะแปลงนี้
ครับ
หน้ากว้างด้วยมีที่จอดรถเยอะจอดรถได้สบายถนนก็กว้างค่ะถนนถนนที่ไปเป็นถนนดินด้านหน้านี่ก็กว้างแปดเมตรเลยนะคะ
อืม
ค่ะถนนกว้าง
โฉนดที่เป็นโฉนดกี่ใบครับพี่เบล
โฉนดสองใบค่ะโฉนดสองใบสองพี่น้องเขารวมกันขาย
อ๋อ ครับ
ค่ะขายขายขายด้วยกันไม่งั้นคนหนึงจะได้ด้านหน้าคนหนึงจะได้ด้านหลังเขาก็เลยถ้าขายยกก็จะสวยกว่าเนี่ยค่ะถนนกว้างค่ะถนนกว้างไม่ใช่ถนนแคบๆถนนรถสวนกันได้สบาย
อ๋อ ครับ คุณพีถามว่า
น้ำท่วมไหมเอ่อเมื่อปีที่มันท่วมเยอะๆมันก็ท่วมค่ะปีนี้ก็ไม่ท่วมถ้าจะเทียบถึงปีนี้ก็ไม่ท่วมค่ะ
ท่วมท่วมถึงถนนนะครับพี่เบลตอนนั้น น่าจะเกินถนนนิดหน่อย
ค่ะก็ ใช่ค่ะท่วมเลยหนองแกเนาะปีที่แล้วโซนนี้ก็ไอไอตัวที่มันท่วมใหญ่อะค่ะ
อยู่ในเขตน้ำท่วมเนาะ ท่วมใหญ่ท่วมครับ
ท่วมใหญ่ก็ท่วม
แต่ถ้า
แต่ถ้าเกิดอย่างปีนี้ไม่ท่วม
ถ้าเป็นระดับน้ำปกติทุกปีของอุบลก็ไม่ท่วม
ใช่ค่ะ ก็ไม่ท่วมค่ะอันนั้นที่แบบมันท่วมอุบลเราก็สี่สิบปีเนาะมีครั้งหนึ่งก็เสี่ยงเอาค่ะ
ครับ
แต่ปีนี้ไม่ท่วม ปีนี้ไม่ท่วม ราคาดีค่ะราคาเฉลี่ยไร่ละประมาณสี่แสนสามหมื่นสองพันกว่าๆเองค่ะราคานี้ราคาล้านเจ็ดเนื้อที่สามไร่สามงานเจ็ดสิบสามตารางวาค่ะ
อืม
ห่างถนนแจ้งสนิทแค่แปดร้อยเมตรค่ะ ใกล้ศาลากลาง
ครับ
ใกล้ชุมชนใกล้ตลาดด้วยค่ะแถวจระแม
ใช่เป็นจระแม
เจระแมใช่ค่ะตลาดเจระแมใช่ค่ะ
เป็นตำบลจระแมเนาะอยู่ในเขตจระแม
หากินง่ายหรือว่าปลูกอะไรกินแถวนี้เลี้ยงปลา
สระใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องซื้อแล้วฮะ
<laughs> ไม่ต้องซื้อ หากินสะดวกค่ะ
ก็พี่ถามว่า เปรี้ยวเปรี้ยวไหมอ๋อพูดอย่างนี้หมายความว่าไงครับ <laughs> จะงัด
<laughs> เปลี่ยวไหม
<laughs> อ๋อไม่ใช่นะ
<laughs> เปลี่ยวไหมอันนี้ใจเย็นนิดนึงนะอันนี้เราจะไปไขว้กับลูกค้าไม่ได้นะคะ
จะงัด
โอเคก็ถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อเหมียวมาได้เลยนะคะแปลงนี้ค่ะแปลงนี้เนื้อที่สามไร่สามงานเจ็ดสิบสามตารางวาอยู่หลังวัดหนองแกเก่านะคะแปลงนี้อยู่ตำบลเจระแม
ครับ อืมครับ
ค่ะใกล้ศาลากลางหลังใหม่ค่ะศาลากลางหลังใหม่เหมาะทำบ้านสวนค่ะสำหรับคนที่กำลังหาบ้านสวนอยู่สามารถติดต่อเหมียวหรือว่าทีมงานของ Wanwarin ได้เลยนะคะแปลงนี้ค่ะของเหมียวค่ะ จบแล้วเป็นของน้องนัทค่ะทีนี้พาไปดูแปลงไหนคะ
ของผมจะจากอันนี้ถนนแจ้งสนิทแต่นี้ของผมเป็นถนนชยางกูลนะฮะเส้นของชยางกูล
อ๋อมาหาทางฝั่งชยางกูลเนาะ
ใช่ครับเป็น
ค่ะ
อ่าของผมเป็นที่ดินเนื้อที่เกือบเกือบแปดไร่ครับ
เกือบแปดไร่เนาะ
ครับจากจากถนนชยางกูลเข้าไปตรงข้างศูนย์เบนซ์วิ่งไป
ค่ะ
บ้านเข้าไปบ้านที่บ้านหนองมะนาวเนาะ
หนองมะนาวห้วยไผ่
ใช่ครับแต่ใช่ครับก็ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งกิโล หนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดสี่กิโล
ห้วยไผ่ห่างชยางกูล หนึ่งจุดสี่
ใช่ครับ
ค่ะ
จากจากถนนหนองมะนาวเข้าไปอีกประมาณสี่ร้อยเมตร
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะไม่ไกลจะจะไม่ไกลจะเป็นโซนนั้นทางเข้าของผมจะ มีบ้านจัดสรรเนาะขนาดเล็กอยู่ฝั่งซ้ายมือ แล้วก็เป็นชุมชนนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นมีบ้านสามสี่หลังก่อนก่อนทางเข้า ก็จากจากถนน คอนกรีต เข้ามาก็ประมาณประมาณห้าสิบหกสิบเมตร
อืม
ใช่ครับถนนยังเป็นถนนดินประมาณห้าสิบหกสิบเมตรพื้นที่มันจริงๆจะเป็นประมาณเจ็ดเจ็ดไร่ สามงานสี่สิบสี่ตารางวา
อืมเจ็ดไร่สามงานสี่สิบสี่ตารางวา
แต่ ใช่ครับ ราคาอยู่ที่สองล้านถ้วน
สองล้านอ๋อไม่แพงเลยค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับในเมืองเนาะเอ๊ะมีคนมีลูกค้าสงสัยว่าห้วยไผ่มันอยู่ฝั่งไหนคะ
เป็นในเมืองครับ ถ้าเข้าไปในซอยห้วยไผ่จะอยู่ฝั่งขวาครับ
ฝั่งขวา
ใช่ครับ
ตรงข้ามกับทางฝั่งศูนย์เบนซ์เนาะอ๋อมันอยู่ฝั่งขาเข้าเขาเรียกว่าฝั่งขาเข้าเมืองเนาะ
ใช่ครับ ไม่ได้ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถ้าเข้าไปใน เจอศูนย์เบนซ์
ค่ะ
เราก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้า
เข้าไปไปหนองมะนาว
อ๋อมันอยู่หลังศูนย์เบนซ์
หลังศูนย์เบนซ์
อ๋อไม่ใช่คนละฝั่งนะคะฝั่งเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกันค่ะอยู่ฝั่งเดียวกันกับศูนย์เบนซ์อยู่หลัง
คนละฝั่งครับ ฝั่งเดียวกันกับศูนย์เบนซ์ เจอศูนย์เบนซ์ก็เลี้ยวซ้ายครับ
อ๋อโอเคทางที่มันเลี้ยวเข้าหนองมะนาวอะเนาะ
เลี้ยวซ้ายข้างศูนย์เบนซ์เลย ใช่
จ้ะ
ก็เข้าไปประมาณหนึ่งกิโลก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป
อืม เลี้ยวซ้าย
ตรงนี้จะลัดไปห้วยคุ้มได้ครับเส้นนี้ เป็นเป็นทางลัดไปหาห้วยคุ้ม
ใช่ใช่ใช่ เลี้ยวไปห้วยคุ้มได้
ครับ
มันจะไปโผล่ห้วยคุ้มซอยห้า
ใช่ครับ ตอนนั้นก็จะเป็น
ค่ะ หัวดูนซอยห้า
ใช่ครับ ประมาณสี่ร้อยเมตรเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตแต่แต่ถนนคอนกรีตเข้าไปก็ประมาณห้าสิบหกสิบเมตร ก็เป็นถนนดินแต่ว่าก็เป็น โซนที่มีบ้านมีบ้านมีอะไรปกติครับเป็น
มีเริ่มหมู่บ้านจัดสรรแล้ว
มีบ้านจัดสรรด้วยเป็น
อ๋อ
บ้านที่อยู่อาศัยปกติด้วย
อ๋อ
ด้านในด้านข้างแปลงก็จะเป็นบ้านสวนอยู่เลี้ยงปลาอยู่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็ไม่เปลี่ยว
ใช่ครับแต่พื้นที่ก็จะเป็นที่ดินประมาณเจ็ดไร่กว่าเนี่ยเกือบแปดไร่เนี่ยเป็นที่น้ำประมาณ
อันนี้ก็ไม่เปลี่ยว อืม
ขุดด้วยความที่ขุดขุดหน้าดินขายด้วยแต่ว่าก็กลายเป็นบ่อน้ำแต่เป็นของในในพื้นที่
ห่างเมืองไกลไหมคะถ้าห่างห่างศูนย์เบนซ์
หนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสี่อ๋อ
ใช่ครับ
หนึ่งจุดสี่ แปลงนี้ก็ถือว่าใกล้ใกล้เมืองแล้วก็อยู่ในเขตชุมชนไม่เปี่ยวอยู่เหมาะ
ครับ
สระน้ำนี่กว้างแค่ไหนคะ
อ่าเนื้อที่ของสระน้ำอยู่ที่ประมาณ อ่าสามไร่ครับ
อ๋อเนื้อที่สามไร่ไปแล้ว
สามไร่นิดๆลบหักลบเสร็จกับที่ดินทั้งหมดก็จะเหลือประมาณพื้นที่ดินเป็นประมาณสี่ไร่กว่าที่ที่เป็นที่ดิน
อืม
เพราะว่าขุดขุดจริงๆขุดหน้าดินขายเดี๋ยวนี้มันเป็น อ่าอาจจะขุดแล้วอาจจะ ไม่ได้เยอะอะไรก็เลยเปลี่ยนเป็นขุดแล้วมาถม
อืม
ก็คือไม่ต้องถมเป็นที่นาที่ดินที่ไม่ต้องถม
อืม
พื้นที่ก็คือสร้างบ้านได้เลย
ก็คือเขาเอาจากบ่อนี่แหละเอาดินจากบ่อนี้ขึ้นมาถมอีกฝั่งเป็นที่ดินสี่ไร่เนี่ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแปลงนี้ก็จะสูงกว่าที่นาด้านข้าง
อ๋อ สูงกว่าที่นาด้านข้างแล้วจ้ะ
ถ้าเข้าไปอยู่ซ้ายมือ ใช่จะจะสูงกว่าแล้วมีแนวต้นไผ่ขนานแปลงดินจนสุด
อืม
ถ้าถ้าใครชอบแบบว่า มีพื้นที่น้ำด้วยเนาะเหมือนของพี่เหมียวก็แนะนำเป็นแปลงนี้เฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณสองแสนกว่าสองแสนไร่ละประมาณสองแสน
ใช่ค่ะ ใกล้น้ำไร่ละสองแสน
ใช่ครับ
ถูกมากนะคะ
ในเขตเมืองไร่ละสองแสน
ใช่ในเขตเมืองไร่ละสองแสนถือว่าถูกมากถึงมันจะมีน้ำอยู่สามไร่
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเอามาถมก็ถือว่าคุ้มมาก
ถ้าถมก็ยังคุ้มอยู่แต่ถ้าใครชอบเลยเนี่ย
ใช่
ก็ก็ถือว่าจะดีมากเพราะว่า น้ำเนี่ยส่วนใหญ่ใน อุบลเราส่วนใหญ่จะถามว่าน้ำท่วมไหมเขตน้ำท่วมแต่ทำการเกษตรนะฮะน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ อืม
ภัยแล้งเนี่ย
อืม
สมมติพี่เหมียวบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าน้ำท่วมในรอบสี่สิบปี
ใช่ค่ะ
ถ้าเอาสี่สิบลบหนึ่งเท่ากับสามสิบเก้านั่นคือสามสิบเก้าปีเนี่ยคุณจะขาดน้ำ
ก็คือแรงเนี่ยนะ
<laughs> คุณขาดน้ำสามสิบเก้าปีแต่ว่าคุณมีน้ำท่วมแค่ครั้งเดียว
อ๋อ มันอุดมสมบูรณ์โดยตัวมันเองค่ะมันไม่ได้ขาดน้ำจะสามสิบเก้าปีมันจะอุดมสมบูรณ์โดยตัวมันเอง
ใช่ ใช่ฮะ ไม่ไม่ต้องกลัวเลยครับเรื่องน้ำท่วมแค่ รอบสี่สิบปีท่วมหนึ่งครั้งกับสามสิบเก้าปีไม่มีน้ำ
พี่ถือว่าถ้าเกิดว่ามันถมแปลงนี้เข้าแบบเฉลี่ยตก เสียเงินเพิ่มสำหรับแปลงสามไร่เนี่ยเนาะแล้วถมดินเข้าไปอีกไร่ละสองแสนสองแสนก็ถือว่าคุ้มนะหารเฉลี่ยออกมาแล้วอะว่าตัวเนี้ยมันตกแปลงละไม่ถึงสองแสน
ใช่ครับ ใช่ไม่ถึงสองแสน
ค่ะ ใช่
ถ้าถ้าคำถ้าอยากรู้ว่าต้องถมเท่าไหร่เนี่ยแนะนำว่า ตอนนี้ผมวัดขนาดด้วยประมาณ เอ่อสามไร่เนาะ ถ้าถ้าอยากรู้จริงก็ วัดความลึกของสระ
ใช่ค่ะ
สักหกถึงเจ็ดมุมแปดมุมแล้วมาคำนวณสามไร่เป็นลูกบาศก์ก็จะถมก็จะดูราคาคำนวณในการถม
อืม
แต่ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ผมว่าปลูกหญ้านะ
อืม
รอบสระเลย ทำเป็นที่ไดกอล์ฟ
อ๋อ
เป็นที่นาที่สวน
เป็นที่นาที่สวนได้กอล์ฟได้สบาย
ไดกอล์ฟในตัว รูปรูปทรงยาวแปลงแปลงจะเป็นรูปทรงยาวครับ
อ๋อ อ๋อมันเหมาะเหมาะสำหรับแบบตียาวๆ
ตี มีบ้านอยู่ด้านหน้า
<laughs> ตียาวๆบ้านไหนนะ
มีมีต้นตาลด้วยนะครับเป็นวิวต้นตาลแล้วก็มีสระน้ำยิงธนู
ยิงธนูอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามันยาว
ไดกอล์ฟอันนี้ครบหมดนะไม่มันจะเป็นจะเหมาะไปแนวประมาณนี้ฮะอยู่ในเมืองด้วยไม่เปี่ยวด้วยครับ
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้ลูกค้าก็เข้าไปดูเยอะ
ใช่ค่ะแปลงนี้ก็ฮอตค่ะถามมาอยู่ตลอดเลยไปเดินมาหลายรอบแล้วเหมือนกัน
เขาว่า แนะนำเลยครับโซนทำบ้านสวนโซนในเมืองเนาะ
ค่ะ ส่วนในเมืองหนองมะนาว
อืม ใช่กับน้องแก
ทำบ้านจัดสรรขนาดเล็กได้ไหมคะน้องพีถามมา
จัดสรรขนาดเล็กเหรอต้องเฉพาะกลุ่มนะเฉพาะกลุ่มกลุ่มที่
กลุ่มบ้านสวนเนาะแบ่งแปลงใหญ่หน่อยอะไรประมาณเนี้ยเนาะแปลงละไร่แปลงละไร่อืมก็สวยนะ
ใช่กลุ่มบ้านสวน แปลงแปลงละไร่เนี่ย คนที่ชอบบ้านสวนเนี่ยจะขายจะจะโอเคเลย
ใช่แต่ต้องถมก่อน
ต้องถมนะต้องต้องลงทุนถม
ถ้าถมพี่ก็ถือว่าคุ้มนะถ้าแปลงเนี้ยใช่ต่อรองได้อีกไหมคะถ้าต่อรองได้อีกนี่แบบสวยมาก
ก็ยังคุ้มอยู่นะ ราคาราคา ถ้าราคาต่อรองจริงๆคือต้องการจบที่ราคาสองล้าน
อื
ใช่เพราะว่าคำนวณทุกอย่างแล้วถูกแล้ว
ม สองล้านนี้เขาโอนให้ด้วยไหมคะ
ราคาโอนเดี๋ยวต้องคุยกันอีกนะ
อ๋อยังไม่ได้สรุปใช่ไหมคะอ๋อ
ต้องคุยกันอีกนะใช่ เพราะว่าอยากอยากอยากแบบ เพราะว่าราคาตกเฉลี่ยได้สองแสนกว่าก็ถือว่าถือว่าถูกนะในในโซนนั้นเนาะ
ไฟฟ้าเข้าถึงหรือยัง
ไฟฟ้าก็ถึงหน้าแปลงครับ
ถึงเนาะเพราะว่ามันแถวนั้นมันบ้านจัดสรรขึ้นแล้วเขาขยายเขตไปแล้วเรียบร้อย
ถึงได้เลย มีบ้าน ตรงตรงข้าม ใช่ครับตรงข้ามแปลงก็มีบ้านคน
อืม
ซ้ายขวามีหมดทางเข้ามีหมดปกติครับแต่แค่เป็นถนนดินเฉยๆแล้วก็
ค่ะ อืมแปลงนี้ก็สวย
สวยครับบรรยากาศดี มีด้านหลังก็ ด้านเขาเรียกด้านหลังของแปลงก็มีถนนสาธารณะเข้าได้เหมือนกันแต่อาจจะเป็นแนวแบบรถไถอะไรเข้าเนี่ยยังเป็นแบบ
อ๋อ เพราะว่ายังไม่มีคนเที่ยวเนาะ
พักที่นา ใช่ยังเป็นที่นาเป็นอะไรเป็น
ยังไม่มีใครเดินทางเท่าไหร่อืม
ยังไม่เหมาะกับรถยนต์แต่ว่าหน้าแปลงก็รถยนต์เข้าได้ครับ ตรงด้านขวาของเราก็มีบ้านสวนที่เขาเลี้ยงปลาอยู่ตรงนั้น
อืม
พี่เหมียวไปก็น่าจะเห็นนะครับ
ค่ะ มีรั้วไหมน่าจะยังไม่มีค่ะเพราะว่ามันเจ็ดไร่ <laughs> เจ็ดไร่
โอ้ไม่มีครับ รั้วจะเป็น เจ็ดไร่นี่ ล้อมรั้วนี่แพงกว่าราคาที่ดินนะ
เจ็ดไร่จะยังไม่มีใครทำรั้วนะที่ดินเจ็ดเจ็ดไร่สิบไร่ห้าไร่ที่นาอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยจะยังไม่มีรั้วจะมีแต่เขตแดน
ใช่ฮะ จะ เขต
มีเสา
เขตแดนจะเป็นด้านด้านซ้ายจะเป็นรั้วรั้วลวดหนามอยู่
อืม อืม
จนไปสุดแปลงด้านหลัง
ที่มันติดกับคนอื่นเงี้ยเนาะก็จะมี
ใช่ครับแต่ด้านแต่ด้านขวาเนี่ยไม่มีหน้ากับด้านขวาเนี่ยจะไม่มีแต่ด้านแนวต้นไผ่จะมี
ใช่ ค่ะ
จะมีรั้วลวดหนามให้ก็มี
มีรั้วถ้าของพี่บ้านพี่เขาจะเรียกเสาแกนหล่อน
สักลอน
เสาแกนหล่อนตามหัวมุมตามหัวมุมที่ดินตามตามเสาโฉนดตามหลักโฉนดก็จะไปฝังเสาไม้ที่มันแข็งแรงที่มันแบบ
ครับ อืม ครับ
ไม้เนื้อแข็ง
ไม้เนื้อแข็งนะ
ค่ะไม่ผุก่อนง่ายตามตามกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมปักเพื่อให้เห็นเขตเนาะถ้าเป็นบ้านเราสมัยก่อน
จ้ะ ปักเพื่อให้เห็นเขต ใช่ค่ะสมัยก่อนเขาจะไม่ค่อยทำรั้วเนาะเงินทำรั้วก็ตั้งเยอะ
ใช่
ก็เลยปักเสาไว้ก่อน
แต่ว่าแปลงเนี้ยแปลงที่นาแปลงเนี้ยปกติ น้อยแล้วจะปักหลักปักเขตแต่แปลงเนี้ยปัก
ปักใช่ไหมคะอ๋อปักแนวเขต
ปักแนวเขต แม้กระทั่งมีต้นไผ่อยู่แล้วก็มีรั้วลวดหนามขนานด้านด้านซ้ายอ่ะจนเป็นสุดด้านหลังแล้วก็ ปักด้านหลังอีกนิดนึง
เพราะว่ามันติดกับคนอื่นนะเนาะ
ใช่แต่แกก็ถมผมระดับจะถ้าไปดูแปลงก็จะเห็นระดับความต่างเลยครับว่า
เจ้าของเดิมไหมคะ
ไม่ไม่ใช่เจ้าของเดิม
อ๋อไม่น่าถ้าถึงทำเขตค่ะ
ใช่ไม่ไม่ใช่เจ้าของเดิม
จ้ะ
เปลี่ยนมือมาแล้ว
อืม
สองถึงสามมือ
อืม
ใช่แต่ที่ดินก็เลยเนาะถูกอยู่
ก็ยังถูกอยู่ก็ยังถือว่าถูกอยู่เนาะค่ะก็ฝากไว้อีกแปลงหนึ่งแปลงนี้
ใช่
บ้านหนองมะนาวบ้าน ตำบลหนองมะนาวบ้านห้วยไผ่
อยู่ มันไม่ไผ่
จ้ะบ้านห้วยไผ่ตำบลหนองมะนาวแปลงนี้สามารถนัดชมแปลงที่ดินได้เลยนะคะสำหรับคนที่เหมาะคนที่คิดอยากจะทำบ้านสวนใกล้เมืองเที่ยวไปเที่ยวมาได้สบายค่ะก็แปลงนี้ก็ไม่แพงราคาสองล้าน
ครับ สองล้านถ้วน
ค่ะ เนื้อที่ตั้งเจ็ดไร่ค่ะเจ็ดไร่สามงานสี่สิบสี่ตารางวา
ไร่ ใช่
ถูกมากแล้วก็สวยมากด้วยค่ะ ทำบ้านแบบไม่ต้องถมดินแล้วเพราะว่าเขาถมมาให้แล้ว
ครับ
ในในฝั่งที่ถมดินอ่ะตั้งสี่ไร่ ถือว่าคุ้มมากจ้ะ
ใช่ครับ มีมีต้นไผ่ไว้
มีต้นไผ่มีต้นไผ่ไว้ให้หากินได้สบายมีบ่อปลาไว้เลี้ยงปลาได้
หากินได้ ใช่ครับ
ทำมาหากินได้เลยลงทุนแค่สองล้าน
สองล้าน
ใช่ค่ะ
จบ
จบเลย
<laughs> จบ
จบเลยทำมาหากินบนที่ดินของตัวเองได้สบายเลยค่ะ
ใช่
แปลงนี้ถือว่าคุ้มค่ะ
คุณพี่บอก
สนใจทักเข้ามาสอบถามกับทีมงานเราได้เลยนะคะแปลงนี้ค่ะ
ได้ ตอนแปลงนี้แปลงนี้ตอนเย็นมีมีนัดหนึ่งคิวนะ
เนาะวันนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ครับถ้าถ้าจะดูไงมันมีตอนเย็นคิว
อ๋อ น้องพี่บอกว่าซื้อไว้ทำคฤหาสน์
คุณพี่คุณพี่
ซื้อไว้นอนเวน
คุณพี่เขาโสดเนี่ยพี่โสดด้วยครับเหมาะกับทำคฤหาสน์ไว้รอเลยครับ
ซื้อไว้นอนเว้น ค่ะก็วันนี้สองคนก็จะมีมาฝากแค่สองแปลงนะคะของเมียวก็จะอยู่หลังวัดหนองแกเก่าเนื้อที่สามไร่สามงานเจ็ดสิบสามตารางวาราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะติดน้ำติดติดแม่ติดสระน้ำขนาดใหญ่ของชุมชนบรรยากาศดีค่ะใกล้ศาลากลางใกล้
ครับ
ถนนแจ้งสนิทค่ะส่วนอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นของน้องนัทนะคะก็
ครับ
อยู่ถนนชยางกูลค่ะทีนี้ก็ข้ามมาฝั่งชยางกูลอยู่บ้านหนองไผ่ตำบลหนองมะนาวค่ะแปลงนี้เจ็ดไร่สามงานสี่สิบสี่ตารางวาราคาอยู่ที่สองล้านค่ะแปลงนี้ก็สวยก็วันนี้ก็มีมาฝากสองแปลงเนาะ
ครับ ครับ
ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามทีมงานกับ Wanwarinทร์ได้ทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเหมียวหรือว่าน้องนัทก็ถามทักเข้ามาส่วนตัวได้เลยหรือว่าถามกับทีมงานคนอื่นๆได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะวันนี้ก็พอไหม
พอแล้วครับ
<laughs> พอแล้วเนาะ <laughs> พอแล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสสวัสดีครับ
บ๊ายบาย